สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ยายมีผักสดอยู่ในตู้เย็นนะ ยายก็เลยนึกอยากกินน้ำพริกอ่องนะทุกคน ยายจะพาทำน้ำพริกอ่องนะคะ มาดู มาดูยายตำน้ำพริกอ่องกัน เครื่องที่จะตำน้ำพริกอ่อง ก็มีรากผักชี รากผักชี กระเทียม หอมแดง แล้วก็พริก พริกจินดาแห้งกับ พริกชี้ฟ้าแห้งนะ คือพริกแห้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่แหละทุกคน เม็ดเล็กก็คือเขาตากมาจากพริกจินดา เม็ดใหญ่ก็คือพริกชี้ฟ้าแดงนะ แล้วก็แช่น้ำ แช่น้ำตอนเราแช่ใส่เกลือไปหน่อยนะ พริกจะได้นิ่มเร็วนะทุกคน แล้วก็มีรากผักชี มาเรามาตำกันเลยทุกคน เอารากผักชีตำก่อน เพราะอันเนี้ยเห็นเล็กๆอย่างเงี้ยละเอียดยากนะทุกคน เอาประมาณนี้แล้วก็ใส่พริก พริกลงไป พริกนี่ตามชอบเลยนะ จะกี่เม็ด ตามเพื่อนเพื่อนชอบเลยนะ ยายทำน้อยยายก็เลยใส่น้อยนะทุกคน พริกเล็ก พริกเล็กหกเม็ด พริกใหญ่สี่เม็ด แต่พริกใหญ่ยาว เม็ด เม็ดมันยาวมาก ทำไมถึงใส่พริกสองอย่างทุกคน พริกเล็กทำให้เผ็ดนะ พริกใหญ่ทำให้ได้สีสันนะคะทุกคน สีสันของพริกเม็ดใหญ่จะสวย สีแดงสวย พอพริกละเอียดแล้วนะทุกคนก็ใส่หอมใส่กระเทียมใส่ไปพร้อมกันเลยแล้วก็โขลก ทุกคนรู้ไหมถ้ายายขี้เกียจตำอ่ะ ยายใช้พริกแกงเลยนะ น้ำพริกอ่องเนี่ย ยายทำด้วยพริกแกงเลยนะ ถ้ายายขี้เกียจโขลกอ่ะ บางทียายขี้เกียจโขลกอยากกินอ่ะ มีพริกแกงอยู่ในตู้เย็น ยายใช้พริกแกงผัดเลย มันก็อร่อยเหมือนกันแหละทุกคนเลย อยู่ที่เราปรุงนั่นแหละ ยายก็จะเอาละเอียดประมาณนี้นะทุกคน ยายไม่เอาละเอียดมาก ไม่ต้องตำละเอียดมาก เออ แต่ใคร ไม่เป็นไรนะทุกคน พื้นบ้านยายสะอาด ถ้าใครชอบละเอียดก็ตำต่อได้นะ แต่ยายอ่ะไม่ชอบละเอียด เพราะว่า ยายชอบพริกหยาบๆ เพราะว่ายายขี้เกียจตำนะ อืม เหตุผลง่ายๆนะทุกคน พอใส่กะปิเรียบร้อยแล้วทุกคน ตำจนเข้ากันแล้วนะ เราก็ใส่หมูบดลงไปตำเลย อันนี้ไม่ใช่ไม่บดแท้นะทุกคน หมูสับ ตอนจะหยาบหยาบหน่อย เพราะว่าฝีมือการสับของยาย คนอย่างยาย คนอย่างยายจะทำอะไร ได้ละเอียด หยาบอยู่ทุกอย่างนะทุกคนนะ ขำๆได้ทุกคนคุยกันเล่นๆ เนี่ยตำอย่างนี้นะทุกคนเสร็จแล้วเราก็เอาไปผัดนะทุกคน ยายจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลย ใส่ลงไปตำให้ทั่ว เดี๋ยวไม่พอค่อยใส่เติม ถ้ามันหวานมากเราก็ เติมปรับแต่งเอานะทุกคน แล้วก็ตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันที่ติดกระทะอยู่นี่คือน้ำมันทอดไข่เมื่อเช้าทุกคน ทอดให้หลานกิน ใส่น้ำมันลงไป ยายก็จะเจียวอันนี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวน้ำมันร้อนยายจะเจียวกระเทียม น้ำมันร้อนยายก็จะเจียวมะเขือเทศก่อน ถ้าเราเอามะเขือเทศลงไปผัดอย่างนี้ก่อนนะทุกคน มะเขือเทศก็จะนิ่มเข้ากับหมูที่เรา ที่เราตำไว้อะนะ เสร็จแล้วยายก็จะใส่หมูลงไปนะทุกคน ผัดให้เขาร้อนทั่วแล้วเราก็เอาอันนี้ใส่ไป เอาหมูที่เราอันเนี้ยผัดไป มะเขือเทศมันจะนิ่มนะทุกคน พอผัดจนหอมแล้วนะทุกคน หอมได้ที่แล้วนะ เราก็เอาน้ำล้างครกใส่ลงไป อร่อยตรงน้ำล้างครกนี่แหละทุกคน แล้วยายก็จะใส่เกลือลงไป ใส่ซอสปรุงรสลงไป น้ำตาลต้องชิมก่อนนะ เพราะน้ำตาลเราใส่ไป เพราะน้ำตาลเราใส่ไปตอนที่เราตำรวมไปกับหมูแล้วเนาะ เพื่อนๆเห็น เอ่อ เห็นไอ้มะเขือเทศไหม มะเขือเทศจะนิ่มมากเลยนะทุกคน ยายก็จะลียีให้มันเข้ากัน ถ้าเราไม่ทอดสักแป๊บหนึ่งอ่ะ เราไม่ทอดสักหน่อยหนึ่งอ่ะ มันจะยียากมากเลยทุกคน แต่ถ้าใครชอบเป็นชิ้นๆ เป็นอะไรพวกนั้น แบบชอบกินแบบตอนๆอะไรเงี้ย เออ ได้ ทำไปใส่ทีหลังได้นะ แต่ยายทำยายชอบทำแบบเนี้ย มันจะได้รสชาติของมะเขือเทศ เดี๋ยวยายชิมก่อน อืม อร่อยทุกคน ยายใส่น้ำตาลน้ำปลาลงไปแล้วนะ อร่อยเวอร์วัง เดี๋ยวยายเคี่ยวให้น้ำแห้งอีกหน่อย กินกับผักสดๆ <coughs> ยายก็ปิดไฟแล้วนะทุกคน น้ำพริกอ่องของยายก็เสร็จแล้วทุกคน กินกับผักสดๆนะ อร่อยเวอร์วัง เอาผักชีมาเติมดูน่ากินมากเลยนะทุกคน รสชาติกลมกล่อมได้ความเปรี้ยวจากมะเขือเทศ อร่อยอร่อยไปทำกินกันนะทุกคน ยายมาชิมน้ำพริกอ่อง อร่อยมากทุกคน อร่อยเวอร์วังทุกคน กินเปล่าๆเลยเพื่อน อร่อย วิธีการทำของยายง่ายๆ ไปทำตามกันนะทุกคน หาอะไรที่กินกับผักสดได้บ่อยๆนะ จะดีต่อสุขภาพนะทุกคน บ๊ายบาย ไปทำงานก่อนนะคะ